สวัสดีค่ะ วันนี้จะตรวจไดโอดออกมาเช็คทีละตัวเลยนะคะ บนบอร์ดเนี่ยก็จะมีไดโอดหลายประเภทหลายตัวถังนะคะ อย่างที่วันนี้น้องนิจะเอาออกมาตรวจเนี่ยจะเป็น ซีเนอร์ไดโอดค่ะนะคะ
โอเค วันนี้พามาดูไดโอดนะคะ หรือว่าซีเนอร์ไดโอดเนาะที่เป็นตัวเล็กๆ บนจุดบนแผง วงจรนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะเห็นไหมเอ่ยตัวนี้สีแดงๆนะคะ เป็นตัวสีแดงๆไหมนี่ไง ที่จะมีตัวย่อว่า D นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ D7 D19 นะ วันนี้จะมาวัดให้ดูค่ะ แล้วก็เอาผลที่วัดมาให้ดูด้วยเนาะ อย่างเช่น อันนี้น้องนิวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตำแหน่งนะคะ ประมาณ 4 ตำแหน่งที่มันมีค่าผิดปกติไป ซึ่งค่าปกติของเขาอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้นะคะ วัดได้แค่หนึ่งครั้งเพราะอะไรนะคะ เพราะไดโอดนะ มีหน้าที่ที่จะนำกระแสไฟให้ไปในทิศทางเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเราให้กระแสเขาไปอีกฝั่งหนึ่งอะแล้วมันยังขึ้นนะ แบบนี้นะ นิสันนิษฐานว่าซีเนอร์ไดโอดตัวนั้นเสียค่ะ โอเค ไปวิธีการวัดนะคะ ปรับ มิเตอร์นะคะ ให้ไปย่านโอห์มกดหนึ่งครั้งนะคะ ให้เป็นแบบนี้เนาะ ไปด้วยกันเลย เห็นไหม เอาพุงจับไว้นะคะ โอเค ดูที่มิเตอร์นะ ดูที่มิเตอร์ โอเค ดูไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ขอวัดตำแหน่งที่ปกติก่อนนะคะ คือตำแหน่งที่ D10 ค่ะ ดูตำแหน่งที่ D10 นะคะ วัดหนึ่งครั้งขึ้น 0.588 โวลต์นะคะ สลับค่ะ อีกครั้งหนึ่งต้องไม่ขึ้นนะคะ แบบนี้ถือว่าดีนะ โอเค งั้นเราลองไปวัดตัวที่เสียบ้างนะคะ ก็คือตัวที่เสียก็คือ D7 นะคะ ลองมาดู D7 นะ ตรงนี้เนาะ ตึงขึ้นมาเป็น 0.579 นะคะ สลับด้านค่ะ สลับด้านนะ อีกทีนึง เห็นไหมว่าค่ามันขึ้น ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหน้าที่ของไดโอดนะคะ เขาจะต้องควบคุมกระแสไฟให้ไปในทิศทางเดียว ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าจะต้องมีนะคะ ความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ ตรง ซีเนอร์ไดโอดค่ะ